ก็ไม่มั่นใจแล้วก็ถ่ายรูปนี่หามุมยากมากเลยอะค่ะ ชื่อสุภาพรงามเลิศนะคะ มาจากบางนาค่ะ อายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ มาแก้จมูกแบบ open ค่ะ ทำแบบ close มาแล้วสองรอบนะคะ แล้วก็ปลายจมูกไม่ไม่ใช่ทรงที่อยากได้ แล้วก็รูจมูกไม่เท่ากันนะคะ ก็ไม่มั่นใจแล้วก็ถ่ายรูปนี่หามุมยากมากเลยอะค่ะมีทักค่ะ เหมือนรูจมูกไม่เท่ากันหรือเปล่า เพราะบางทีถ่ายรูปแล้วเห็นเนี้ยค่ะ ดูรีวิวค่ะ ดูจาก Facebook แล้วก็ดูหลายๆเคสอะค่ะ ก็ก็คิดว่าน่าจะต้องเลือกที่นี่แล้วค่ะ ทรงที่อยากได้ก็เป็นทรง slope ปลายพุ่งอะค่ะ เดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
มาให้คุณหมอดูตรวจจมูกครบหนึ่งเดือนค่ะ พอใจมาก คือหน้าเปลี่ยนทุกอาทิตย์นะคะ เพราะว่าตอนถอดเฝือกตอนแรกก็เปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆยุบดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไม่มั่นใจเลยค่ะ โครงสร้างค่อนข้างจะไม่มีสันจมูกเลย ปลายจมูกสั้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปไม่มั่นใจ ก็เหมือนเดิมทุกครั้งที่มานะคะ ก็ประทับใจทุกๆส่วนทุกๆแผนกทุกๆการต้อนรับของโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นแอดมินหรือว่าผู้ช่วยคุณหมอ หรือว่าแม้กระทั่งการเดินเข้าห้องผ่าตัดก็ไม่ไม่กังวลอะไร service ที่นี่คือดีมาก คุณหมอให้คำแนะนำดีมาก คุณหมอคือเป็นคนที่เข้าใจตัวคนไข้เองว่าเอออยากได้อะไรต้องการอะไร แล้วก็ให้คำแนะนำ คือคุณหมอจริงใจมาก ไม่ว่าจะเป็นน้องๆ พี่ๆ ที่ยังไม่มั่นใจในรูปร่างหน้าตาหรือว่าหน้าตาตัวเองเนี่ยลองเปิดใจดูเชื่อมือคุณหมอ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ